สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันวันนี้เช้าวันอังคารนะครับ วันนี้เป็นวันเปิดงานวันแรกที่เราหยุดยาวกันมาสามวัน วันนี้มีข่าวดีข่าวความคืบหน้า <coughs> ของผลการใช้ probiotic มาเล่าให้ฟังกันนิดหนึ่ง นั่นคือเรื่องของการฟื้นฟูไต ในผู้ที่ เป็นผู้บริโภคท่านหนึ่งนะครับ เดิมทีก็มีปัญหาเรื่องของ อริสดวงทวาร ที่ผมเคยพูดไปแล้ว เมื่อครั้งก่อนๆหลังจากที่ทาน probiotic ไปแล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้ <coughs> ริดสีดวงทวารของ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 ท่านนี้ก็หาย เรียบร้อย กลับมาเป็นปกติเรียบร้อยเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของริดสีดวงทวาร ดังนั้นใครเป็นปัญหาเรื่องนี้อยู่ก็เอา probiotic ไปใช้ดูนะครับก็จะได้ผล ดีเยี่ยมเหมือนกัน <coughs> แล้วท่านเดิมนี่แหละครับ มีผลตรวจเลือดส่งมาว่าปกติแล้วค่า จี เอฟ ค่า อี จี เอฟ อาร์ นะฮะก็คือผลบ่งชี้ถึงการไหลเวียนของเลือดที่ไหลเวียนผ่านไต อยู่ในเกณฑ์ประมาณแปดสิบกว่า วันนี้ปรากฏว่า ผลเลือดไหลเวียนผ่านไตเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการใช้ probiotic ตั้งแต่วันแรกก็คือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ก็คือเป็นท่านแรกๆเลยแหละที่ได้มีโอกาสทานตัว probiotic ตั้งแต่ที่ผมนำเข้ามานะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ กรกฎาคมมาถึงวันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า วัน นะฮะก็เกือบเดือน ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมที่ประสบความสำเร็จอย่างน่าอย่างงดงามมากทีเดียวนะครับ สำหรับ probiotic ที่นำเข้ามา เพราะถือว่าถ้าเผื่อเข้ามาแล้ว probiotic เขา สามารถที่จะเข้าไปฟื้นฟู ร่างกายส่วนอื่นๆได้นอกเหนือจากการทำงานอยู่ในช่องทางเดินอาหารแล้วก็ผมเชื่อว่า ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น อะไรที่เป็นอีก ทางเลือกหนึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา สุขภาพ เล็กๆน้อยๆที่อาจจะเป็นอยู่ในบางท่านเป็นนู่นนิดเป็นนี่หน่อยเป็นอะไรเงี้ยนะเป็น ประเภทน่ารำคาญนะนะไม่ถึงกับป่วยอะไร แต่ว่าพอได้ใช้ตัว probiotic ไปแล้วปรากฏมันเข้าไปเคลียร์ เคลียร์สิ่งปัญหาจุกจิกทั้งหลายต่างๆที่ท่านเป็นอยู่เนี่ยให้หมดไปได้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แสดงว่าสารคัดหลั่งจากตัวจุลินทรีย์ที่ซึมผ่านผนังลำไส้เข้าสู่ระบบเลือด มันทำงานได้สมชื่อมันจริงๆนะครับ อย่างเรื่องของไตเนี่ยนะฮะเวลาที่เรา จะฟื้นฟูไตเนี่ยนะ โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่มีอายุมากนิดนึงค่า จี เอฟ อาร์ ก็จะต่ำลงไปโดยตามส่วน ก็คือเปอร์เซ็นต์ของ ปริมาณเลือดที่ไหลเวียนผ่านไตก็จะลดลงตามอายุนะนั่นคือเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเราสามารถที่จะ เพิ่ม ความสามารถในการไหลเวียนผ่านไตได้เพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นผู้สูงอายุก็ตาม นั่นหมายความว่าไตท่านได้รับการฟื้นฟู ดังนั้น องค์ประกอบของไตนี่มีองค์ประกอบที่สลับซับซ้อนมากนะครับ มีส่วนประกอบของเซลล์ต่างๆเยอะแยะมากมายมหาศาล ที่ทำหน้าที่ในการคัดกรอง ของเสียออกจากระบบเลือด <coughs> ออกมาสู่ ทิ้งภายนอกเป็นปัสสาวะ เป็นเหงื่อของเรา ทั้งเหงื่อทั้งปัสสาวะเนี่ยผ่านการกรองจากไตมาแล้วทั้งสิ้น แล้วก็ไตก็นำสู่ <coughs> สิ่งต่างๆเหล่านี้ออกนอกร่างกาย ดังนั้นถ้าเผื่อการทำงานของไตได้รับประสบความสำเร็จราบรื่นดีเนี่ยนะครับ <coughs> นั่นหมายความว่า เซลล์คัดกรองของไตในชั้นต่างๆของเขาเนี่ย ก็สามารถที่จะ ทำงานได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นกว่าเดิมที่เขาเคยทำได้อยู่ อย่างในกรณีของท่าน ผู้บริโภคท่านนี้นะครับคุณสีออเรนจ์เนี่ยนะ ชื่อนามปากกาที่ใช้ติดต่อกันอยู่ตลอดเวลา ก็ปรากฏว่า ค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย แล้วมันเพิ่มขึ้นมาเป็นการเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย ก็นั่นหมายความว่า ส่วนอื่นๆของไตทำงานดีขึ้นด้วย นะครับทำงานดีขึ้นด้วย ทำให้ระบบต่างๆของไตนั้นสมบูรณ์แบบมากขึ้น ปัสสาวะก็ดี เหงื่อก็ดีที่ออกมา เพื่อปรับความร้อนตามผิวหนังของร่างกายก็ดีหรือเพื่อถ่ายเทของเสียออกมาเป็นของเหลวก็ดีก็ ทำงานได้ดีขึ้น ทีนี้เมื่อไตของเราทำงานดีขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นผลสิ่งที่บอกเราหลายอย่างทีเดียวว่า ส่วนต่างๆของร่างกายดีขึ้นด้วย เพราะการฟื้นฟูไตได้ประสบความสำเร็จแบบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าไตดีอย่างเดียว แต่มันจะบ่งชี้ให้เรารู้ว่า อวัยวะต่างๆของร่างกายนั้นได้รับการฟื้นฟูดีขึ้นด้วย นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ นะครับ สังเกตได้ว่าถ้าเผื่อไตเราได้รับการฟื้นฟูเนี่ย ท่านนั้นจะรู้สึกว่ามีความกระฉับกระเฉง มีความปลอดโปร่งมีความคล่องตัว มีความ สบายเนื้อสบายตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมากขึ้นกว่าเดิม คิดว่ามากขึ้นกว่าเดิมจนสามารถรู้สึกได้ถึงความแตกต่างเลยทีเดียวแหละนะครับ ดังนั้นหลายท่านที่ใช้ตัว probiotic เข้าไปแล้วเนี่ยความกระชุ่มกระชวยความกระฉับกระเฉงต่างๆจะเกิดขึ้นในร่างกายของท่าน ผิวพรรณท่านจะผ่องใสมากขึ้น นั่นหมายความว่าการขับสารพิษขับของเสียออกจากร่างกายก็จะ มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นด้วย การขับของเสียออกจากร่างกายไม่ได้ออกทาง ทั้งไตอย่างเดียวนะ เซลล์ของเราทำหน้าที่ในการ เผาผลาญอาหารเซลล์ของเราเป็นสิ่งมีชีวิต ดังนั้นเมื่อเขาเผาผลาญอาหารแล้ว มันก็จะต้องเกิดของเสียขับออกมาจากเซลล์นั้น ของเสียขับออกมาจากเซลล์นั้นนั่นแหละมันก็จะมาทางท่อน้ำเหลืองนะครับ ผ่านท่อน้ำเหลืองแล้วก็ ขับที่ออกจากร่างกายได้โดยผ่านตับของเรา ไอ้ระบบนี้แหละ เขาเรียกว่าเป็นระบบน้ำเหลืองเนี่ยแหละ <coughs> ถ้าเผื่อเรามี ประสิทธิภาพของไตที่ดี ผมก็มั่นใจว่าระบบน้ำเหลืองของเราก็จะดีด้วย นะครับเพราะมันมี มีการอ้างอิงมีการกระทบการทำงาน ต่อกันด้วยนะครับ เมื่อน้ำเหลืองดี การขับสารพิษออกจากร่างกายดี สารพิษที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเราตลอดเวลาทุกๆเซลล์เนี่ยมันก็จะขับทิ้งออกจากร่างกายได้ดี เมื่อของเสียออกจากร่างกายได้ดีของเสียในร่างกายเราก็จะมีลดลงลดลงลดลงนั่นแหละครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าสบายเนื้อสบายตัว คนที่หนักเนื้อหนักตัว กระอักกระอ่วนไม่สบายตัวรู้สึกว่ามันมีความ ซึมซึมมึนๆอยู่นะมีอะไรหนักๆอยู่ในตัวเนี่ยนะ อันนั้นเป็นเพราะเหตุว่าท่านแบกเอาภาระของของเสีย toxin อยู่ในร่างกายของท่านเยอะนะครับ ถ้าเผื่อเรา สามารถ ทำให้ของเสียออกจากร่างกายของเราได้มากขึ้นมากขึ้นท่านก็จะรู้สึกเบาตัวมากขึ้น นี่คือสิ่งที่มันเป็น ผลกระทบต่อเนื่องกัน ดังนั้นเรื่องของการขับของเสียออกจากร่างกายเนี่ย นอกจากตับแล้วนอกจากไตแล้ว นอกจากลำไส้แล้วนะก็ยังมีอีกระบบหนึ่งก็คือระบบน้ำเหลือง ที่จะเป็นตัวขับสารพิษ <coughs> ออกมาจากเซลล์ต่างๆน้ำเหลืองก็เปรียบเสมือนเป็นรถขยะ รถเก็บขยะ <coughs> เขาก็จะเอาสารพิษ toxin ออกจาก เซลล์ต่างๆทั่วร่างกายเนี่ยไหลออกมาทางน้ำเหลืองเนี่ยนะครับ ออกมาสู่ สู่ภายนอกร่างกายได้โดยการผ่านตับนะครับออกมาทางอุจจาระได้ แม้กระทั่งเม็ดเลือดแดงที่ หมดอายุขัยแล้ว นะเม็ดเลือดแดงนี่จะมีอายุประมาณสามเดือนนะฮะ หมดอายุขัยแล้วเม็ดเลือดแดงนั้นก็หมดสภาพไป ก็จะเก็บ ลงสู่น้ำเหลืองก็จะนำเม็ดเลือดแดงพวกนั้นนะหรือหลอดเลือดเนี่ยก็จะนำน้ำเม็ดเลือดแดงที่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 หมดสภาพแล้วเนี่ย เข้ามาเก็บไว้ที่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 ม้ามของเรา ม้ามจึงเรียกว่าเป็นสุสานของเม็ดเลือดแดงนะครับ ม้ามจึงเป็นที่เก็บเม็ดเลือดแดงที่หมดอายุ แล้วก็อื่นๆอีกด้วย นะครับ ม้ามก็ทำหน้าที่ น่าสนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันหลังจะพูดให้ฟัง ดังนั้นระบบต่างๆพวกนี้ถ้าเผื่อมันทำงานราบรื่นทั้งตับทั้งไต ทั้งระบบน้ำเหลืองทั้งระบบทางลำไส้ต่างๆทำงานได้ราบรื่นเราก็จะสบายตัว เราก็จะรู้สึกสบายตัว ดังนั้นตัว probiotic จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ระบบต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำงานได้ดีนะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นที่พอใจของผู้บริโภคหลายๆท่านที่นำไปใช้แล้ว แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่มี การสั่งซื้อ probiotic เพิ่มขึ้นนะครับ เราเพิ่งเปิดลังที่สองไปนะครับ probiotic รุ่นนี้มาทั้งหมดสี่ลังด้วยกัน สี่ลังประมาณ สองหมื่น ซอง ลังแรกหมดไปแล้วเมื่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นี่เปิดเอ้ยไม่ใช่สอง สองลังแรกนะครับหมดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนี่นี่เปิดลังที่สามแล้วนะครับ ในเวลาประมาณไม่เกินหนึ่งไม่ถึงหนึ่งเดือน <coughs> ประมาณยี่สิบห้าวันยี่สิบวันนะครับเพราะนั้นผมจึงคิดว่า ตามเป้าหมายช่วงต้นที่เรา วางแผนแล้วก็กำหนดไว้ว่า probiotic ชุดนี้ที่จะเข้ามาครั้งนี้เนี่ยนะครับเข้ามา ทั้งหมด สองหมื่นซองเนี่ยนะครับ ก็จะหมดภายในหนึ่งเดือน ก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียง นะฮะน่าจะใกล้เคียง นี่คือสิ่งที่เรา ทำอยู่แล้วก็ หาช่องทางเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนั้น มีปัญหาสุขภาพลดลงให้มากสุดที่จะมากได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ ที่ผมสามารถที่จะพูดได้ในวันนี้นะครับ ทีนี้กลับมาเรื่องไต ไตเป็นอวัยวะที่ฟื้นฟูได้ นะครับฟื้นฟูได้ แต่บางท่านหลายท่านโดยเฉพาะยิ่งผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย บอกว่าไตเสื่อมแล้วเสื่อมเลย ฟื้นฟูไม่ได้ ถ้ามันเสื่อมแล้วแล้วก็เสื่อมมากเข้ามากเข้าปุ๊บสักวันหนึ่งท่านก็ต้องฟอกไต ใช้ไตเทียม นะครับ อันนั้นเป็นความคิด ถูกเพียงส่วนเดียว นะเพียงส่วนเดียว ในผู้เชี่ยวชาญเขาว่าอย่างนั้น แต่ในความ เห็นของผมแล้วผมคิดว่าและก็มั่นใจว่าไตสามารถฟื้นฟูได้ ถ้าเราเกิดภาวะไตเสื่อม เราไม่จำเป็นต้องรอวันรอคืนจนกระทั่งวันไหนเราจะต้องฟอกไตไม่จำเป็น เราสามารถละเว้นจากการฟอกไตได้ แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรารู้สึกว่า ถ้าเรารู้มีความรู้แล้วก็ เข้าใจเรื่องของกระบวนการร่างกายอย่างดี เราสามารถใช้หลักโภชนาการ เข้าไปฟื้นฟูไตได้ซึ่งอันเนี้ยเป็น เป็นงานที่ผมทำมาตั้งนานแล้วนะครับผมช่วยเหลือผู้ที่มีไตเสื่อม แม้กระทั่งผู้มีอาการไตมากกว่าก็คือไตวาย ก็สามารถที่จะ ทำให้ไตนั้นกลับคืนมาเป็นไตที่ปกติได้มากขึ้นมากขึ้น โอกาสที่จะต้องไปฟอกไตนั้นก็จะต้องห่างก็จะสามารถห่างไปห่างไปห่างไปจน จนไม่ต้องฟอกไตได้นะครับ มี มีอยู่เยอะหลายท่านทีเดียวนะ อาจจะน้อยกว่าคนที่เป็นเบาหวาน เพราะคนที่เป็นโรคไตที่มาให้เราดูแลให้เนี่ยมีปริมาณประมาณจำนวนหนึ่งนะจำนวนหนึ่ง รวมทั้งคนที่เป็นเบาหวานด้วยบางคนเป็นเบาหวานด้วยเป็นไตเสื่อมไตวายด้วย นะฮะ ผมยืนยันว่าไตฟื้นฟูได้ ยกเว้น ยกเว้นถ้าในกรณีที่ ถ้าเผื่อเรา มีสุขภาพไตที่เสื่อมโทรมมากจริงๆ เช่นค่า อี จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า สิบห้า อย่างเงี้ยนะ ลงเหลือ สิบสี่ สิบสาม หรือบางคนต่ำกว่า สิบ อันนี้ก็ ยังเก่งนะ ผมก็สามารถช่วยได้ในกรณีที่ว่า จะต้องประคับประคอง ให้ ห่างละเว้นจากการฟอกไตให้มากสุดที่มากได้ หมายความว่า สามารถหยุดหยุดค่า อี จี เอฟ อาร์ เนี่ย ไม่ให้ต่ำกว่านี้ได้ แต่ว่าต้องสูงพอสมควรนะ ประมาณสักสิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสองเนี่ย ก็ถือว่าใกล้แล้วในการฟอกไต เพราะว่าถ้าเพื่อไหร่มันต่ำกว่าห้าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ต่ำกว่าเจ็ด ค่า อี จี เอฟ อาร์ นะ ถ้าต่ำกว่าเจ็ดหรือต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยท่านก็ต้อง เตรียมตัวทำเส้นฟอกไตได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ประมาณเกินสิบเอางั้นดีกว่า ถ้ายังเกินสิบอยู่ยังพอไหว ยังพอทู่ซีไหว ยังพอที่จะลาก ลากกันไปได้พอสมควรโดยที่เราไม่ต้องฟอกไต ก็คือหยุดค่า อี จี เอฟ อาร์ ไม่ต่ำกว่านี้ นั่นหมายความว่า ให้พยายามให้มีเลือดไปเลี้ยงไตอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะ พอที่จะประคับประคองได้ แต่ว่า ข้อปฏิบัติค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อปฏิบัติในรายละเอียดค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะความเครียด <laughs> โดยเฉพาะความเครียดบอกก่อน เพราะหลายท่านเป็นโรคไตโดยรู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่าเครียด บอกทุกอย่างว่าอู้อย่างดี ฉันกินดี อาหารดี ออกกำลังกายดี พักผ่อนดี ทุกอย่างดี แต่ทำให้ไตเสื่อมไตวาย พอคนไปคนมาเจอความเครียด นะครับ ความเครียด เป็นคนที่เครียดมาก เป็นคนที่คิดเยอะ เป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะ เป็นคนพิถีพิถัน เป็นคนที่อาจจะเป็นคนเกลี้ยกล่อมหน่อยนะ เป็นคนที่เอาเจ้าอารมณ์อะไรต่างๆพวกนี้ เรียกว่าเป็นพวก perfectionist นะครับ เป็นพวกนักสมบูรณ์แบบทั้งหลาย ต้องระวังนะ เพราะความเครียดทำลายไตนะครับ ความเครียดทำลายไตโดยตรง ต่อให้ท่านมีอาหารดี มีข้อปฏิบัติดี ใช้ชีวิตดี นอนหลับดีต่างๆเนี่ย ถ้าความเครียด มันสะสมมากเข้ามาเข้าไตเสื่อมนะครับ ไตเสื่อมได้ ดังนั้นอีกจุดหนึ่งที่คนที่มีค่า อี จี เอฟ อาร์ ต่ำๆเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า เนี่ย ซึ่งกำลัง อยู่ในระหว่างการตัดสินใจว่าจะต้องฟอกไม่ต้องฟอกเนี่ยนะ อันนี้เนี่ยสิ่งแรกที่ต้องปรับปรุงก็คือเรื่องอารมณ์ก่อนเลย นะครับ ถ้าคุย กับท่านเหล่านี้ผมคุยเรื่องอารมณ์ก่อนว่า เป็นคนเครียดไหม นะครับ ส่วนมากแล้วเจอความเครียดเท่านั้น ค่าไตที่ต่ำๆมากประมาณนี้นะ ส่วนมากจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นคนใจร้อน เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนอะไรพวกนี้ แล้วก็ทำให้ไตเป็นเสื่อมนะครับ ความเครียดทำลายไตนะครับ บอกก่อนตรงนี้เลย ท่านผู้ชมจำไว้เลย ส่วนอันต่อมาก็คือเรื่องของอาหารการกิน อาหารการกินนี่เป็นเรื่องรองลงมาจากความเครียด ถ้าเรา กินอาหารที่ ไม่ ถูกต้องหรือ กินอาหารที่มัน ทำลายไตได้โดยตรงเช่นคนกินเค็มอย่างเงี้ย กินอาหารทุกมื้อต้องมีเค็มนำหน้านะครับต้องมีน้ำปลาต้องมีเกลือต้องมีอะไรพวกนี้นะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะกระตุ้นให้ไตของท่านพังเร็ว เพราะโซเดียมมันทำให้ไตพังเร็วนะครับ ถ้ามากเกินไป ดังนั้นสองอย่างที่ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องของรักษา สุขภาพไตเอาไว้ให้ทำงานอยู่กับท่านได้นานสุดก็คือหนึ่งเรื่องของ ของ อ่าความเครียดแล้วก็สองเรื่องของรสชาติอาหารต่างๆนะครับ ต้องเปลี่ยนถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องของไตเสื่อมต้องเปลี่ยน อาหารต้องเปลี่ยนให้เป็นอาหารที่มีความสามารถในการย่อยได้ง่าย เป็นอาหารที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆพยายามเลี่ยงอาหารปรุงแต่ง อาหารปรุงแต่งที่กินตามร้านฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายนี่ควรเลี่ยง เพราะว่าข้าวปรุงแต่งมาเยอะ งั้นการปรุงแต่งเนี่ยมันต้องมีโซเดียมอยู่ในกระบวนการนี้เยอะมากทีเดียวนะครับ ยิ่งทานอาหารพวกนี้มากปุ๊บไตก็พังเร็ว งั้นเลิกเลยอย่าไปกินอาหารพวกนี้ให้กินอาหารน้ำพริกปลาทู ผักต้มผักจิ้มข้าวกล้องอะไรพวกนี้ไป อีกอย่างหนึ่งที่เถียงกันจนกระทั่งว่า ไม่รู้จะยังไงดีนะผมก็พยายามบอกอย่าว่าอย่าอย่านะ ก็คือคนไตเสื่อมไตวายอย่ากินข้าวขาว อย่ากินแป้งขัดขาวทุกชนิดทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยวอาหารประเภทเส้นที่เป็นที่เป็นสีขาวนะแป้งขาวทั้งวุ้นเส้น เพราะวุ้นเส้นก็เป็นแป้งจากถั่วเขียวนะฮะกินไม่ได้ แล้วก็พวกขนมจีน พวกขนมปังขาวทั้งหลาย ข้าวขาวไม่ควรทาน คนที่มีปัญหาเรื่องของไตแล้วก็อยู่ระหว่างการฟื้นฟูไตควรจะกินข้าวกล้อง ควรจะกินข้าวที่ขัดสีน้อย ซึ่งอันนี้ก็เถียงกัน กับผู้เชี่ยวชาญหลายคนว่าไม่ได้คนเป็นโรคไตต้องกินข้าวขาวกินข้าวกล้องไม่ได้ กินข้าวกล้องแล้วทำให้ไตทำงานหนัก ผมบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ และพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่จริงๆว่าคนโรคไตต้องกินข้าวกล้องเท่านั้น ผมฟื้นฟูไตจากคนที่เขา ถึงขนาดว่าเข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 าฟอกไตไปแล้วเนี่ย ให้เปลี่ยนมากินข้าวกล้อง <coughs> และอื่นๆด้วยที่เขาต้องปฏิบัติด้วย ผลออกมาก็ปรากฏว่าเขาสุขภาพดีขึ้น นะครับดีขึ้นผมช่วยชีวิตผู้นี้ไว้หลายท่านแล้วที่ผ่านๆมานะครับ อันนี้ก็เป็นความพวกเป็นความภาคภูมิใจเป็นความดีใจลึกๆของผมอยู่ทุกวันนี้ภายใน ถึงบอกว่าทำงานซีเกรียนแล้วยิ่งทำยิ่งมีความสุข เพราะว่าเราสามารถช่วยให้คนเขา แก้ปัญหาอย่างที่เขาไม่คิดมาก่อนว่าจะแก้ปัญหาได้นะครับ แล้วก็หลายปัญหานี่การแก้ของผมนี่สวนทางกับผู้เชี่ยวชาญ เยอะเลย ผู้เชี่ยวชาญคือหมอนั่นแหละนะครับผมพยายามเลี่ยงคำว่าหมอ พยายามไม่พูดคำว่าหมอว่าแพทย์นะครับผมเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ ความเห็นของผมข้อเป็นว่าผมบางมีหลายข้อทีเดียวที่ ไม่เห็นด้วยเลยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ทำตรงกันข้ามด้วย แล้วก็ได้ผลดีนะครับได้ผลดี นี่คือสิ่งที่แล้วแต่ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะนี่คือสิ่งที่ต้องตัดสินใจเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องไตเนี่ยจึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เพราะไตเป็นอวัยวะที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะมากๆเลย ไตเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าเขากระทบกระทั่ง เล็กๆน้อยๆนะกระทบเล็กน้อยแต่กระทบอย่างสม่ำเสมอ นานๆนั่นแหละครับไตเสื่อม ถึงบอกว่าอารมณ์ไง อารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ อารมณ์เนี่ยมีผลต่อต่อไต เล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าเผื่อท่านเป็นคนอารมณ์ไม่ดี เชิงลบแบบนี้นานๆนั่นแหละไตพัง ไตเสื่อมนะครับ อาหารก็เช่นเดียวกัน กินอาหารที่มีผลเสียต่อไต แม้กระทั่งเล็กๆน้อยๆแต่ทานนานๆก็ไตเสื่อมเช่นเดียวกัน ดังนั้นอะไรที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของไต ศึกษาให้หมดว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งผมมองนะวันนี้มีสองอย่างก็คือหนึ่งอารมณ์สองเรื่องของ อาหารการกินสองอย่างนี้จะต้องกินด้วยความระมัดระวัง จะต้องคิดด้วยความมีเหตุมีผล นะฮะทำให้การฟื้นฟูไตของเรานั้น ประสบความสำเร็จได้ดีนะครับ วันนี้ <coughs> ต้องขอสวัสดีกับคุณสีออเรนจ์นะครับกับคุณชนิตานะฮะเปิดชมดูหน้าจอแล้วก็ ท่านอื่นๆด้วยที่ชมอยู่แล้วก็ไม่ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารมานะครับขอต้อนรับและขอบคุณ ที่ติดตามผล วันนี้ทางคุณสีออเรนจ์ผมก็เลยบอกว่าเอาอีกวันเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมเอาข้อมูลของท่านมา มาพูดกล่าวด้วยว่าไตของท่านดีขึ้นจาก ที่ท่านได้ส่งไลน์มาให้ผมทราบข้อมูลเบื้องต้นเมื่อวานนี้นะฮะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งทีเดียวที่ ทานอาหารของเราเป็นชุดเป็นเซตแล้ว รวมทั้ง probiotic ด้วยแล้วก็ทำให้ สุขภาพท่านดีขึ้นนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ น่ายินดีอย่างยิ่งแล้วก็เนี่ยคือคือเป้าหมาย คือเป้าหมายที่ที่ผมทำงานอันนี้นะครับถ้าเผื่อใครมีปัญหา แล้วสามารถแก้ไขได้ด้วยข้อปฏิบัติที่ผมวางแผนให้ กับชุดอาหารอื่นๆที่ผมได้จัดเตรียมให้ เอาไปทำแล้วเอาไปทานแล้วและเกิดผลดีต่อสุขภาพท่านผมก็ดีใจ นี่คือบุญนะฮะนี่คือบุญ เราทำงานอันนี้เหมือนกับว่าเราทำงานทำบุญด้วย ทำบุญด้วยทำธุรกิจด้วยนะครับ ก็เป็น หลายอย่างที่ หลายคนก็อิจฉาผมนะ เพื่อนๆในรุ่นรุ่นเดียวกันก็อิจฉาผมหลายคน บอกว่าเนี่ยเขาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเขาไม่ทำกันอะไรแล้ว อยู่บ้านเฉยๆ ไม่มีรายได้ แต่เขาก็อยู่ได้มีลูกมีหลานมีบำนาญมีอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าพอเห็นผมทำงานแบบนี้ทุกวันทุกวันนั่งคุยหน้าจอทุกวันได้นะครับแบบนี้แล้วก็สร้างผลงานขึ้นมา มากขึ้นมากขึ้นทุกวันเขาก็อิจฉาเรา แล้วบอกโอ้ช่วยไม่ได้เป็นอะไรที่ความคิดเห็นมันต่างกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรกันนะก็คือพูดกันเล่นๆนะเป็นในฐานะเพื่อนฝูง พอเวลาเราไปเที่ยวกันที ต่างจังหวัดทีคนนู้นคนนี้ทำอะไรถามว่าทำอะไรไม่ได้ทำอะไร คนนี้บางทีบางคนเล่นหุ้น เพราะว่างๆอยู่แก่แล้วก็นั่งเล่นหุ้นนั่งดูหน้าจอ นั่งดูกราฟหรือพยายาม ซื้อหุ้นที่เขาปันผลดีๆนะครับเก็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 บ มีบำนาญออกมาเท่าไหร่ก็ส่วนหนึ่งก็แบ่ง ซื้อหุ้นดีๆเก็บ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 ปีหนึ่งก็ได้ปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ก็ดีดีดี เป็นอะไรที่ไม่ต้องรบกวนลูกหลานนะครับเราช่วยตัวเองได้ ดังนั้นแก่แล้วอายุมากแล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรานั้น รบกวนลูกหลานน้อยที่สุดเราอยู่ด้วยตัวเองของเราได้ โดยเฉพาะยิ่งการปฏิบัติธรรมการภาวนาเป็นอะไรที่ต้อง ต้องแนบเนื้อแนบใจไปเลยนะครับปล่อยวางปล่อยห่างไม่ได้ ผมทุกวันนี้เช้าทุกวันนี้ทั้งเช้าและเย็นผมสวดมนต์ทำวัดทุกวัน นะครับ ก่อนนอนก็ทำวัด ตอนเช้าก็ตื่นมาก็ทำวัดเหมือนพระเลย <laughs> เพราะว่าพอสวดแล้วบทสวดต่างๆที่เป็นบทสวดแปลนั่นแหละ พอสวดแล้วแปลแล้วรู้ความหมายของบทสวด ทำให้เราประทับใจในพุทธศาสนา ทำให้เราประทับใจพระพุทธเจ้าที่ได้สั่งสอนอบรมให้ข้อมูล ให้พระธรรมเรามาเอามาใช้เอามาปฏิบัติ มีพระสงฆ์ที่เป็นครูบาอาจารย์ของเราได้สั่งสอนเรามาด้วยนะครับเป็นพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบถ้วน ดังนั้นเวลาที่ ผมตื่นนอนก็ดีกับเข้านอนก็ดีผมต้องทำวัดก่อน ต้องสวดมนต์ก่อน แล้วก็ตอนกลางคืนตอนก่อนนอนเมื่อทำวัดสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิพักพักหนึ่ง พักใหญ่เลยนะครับพักใหญ่เลย ให้จิตเรานิ่ง ให้เราควบคุมตัวเองได้ <coughs> เพื่อเราจะได้ไม่คิด ไม่คิดไปอื่นนะจริงๆไม่คิดนะแต่มันคิดอยู่เรื่องเดียวไง ควบคุมฝึกให้จิตคิดอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของปัจจุบันกับตัวตน อยู่ให้จิตอยู่กับตัวเราเอง เขาเรียกว่าให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับตัวเองไม่ให้ ไม่ให้ความคิดตรงนี้ไปฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น นะครับนี่คือการฝึกจิต นะครับคือการทำสมาธิของผม แล้วก็ในเวลาช่วงปัจจุบันนี้ กลางวันก็เช่นเดียวกันผมก็ทำสมาธิก็คือ พยายามนึกถึงปัจจุบันอยู่อยู่บ่อยๆเวลาที่เราไม่ได้คิดเรื่องงานไม่ได้คุยเรื่องอะไรกับใครก็ พยายามนึกถึง ปัจจุบันอยู่บ่อยๆไม่ปล่อยให้ความคิดมันพุ่งพุ่งพล่านไปคิด ไอ้นู่นคิดไอ้นี่เลอะเทอะเปื้อเปื้อนหรือไปคิดอะไรที่มันไร้สาระ ไม่มีประโยชน์ยิ่งคิดมากเท่าไหร่จิตของเราก็ยิ่งอ่อนแอลงมากเท่านั้น แต่ถ้าเราไม่คิดเราคิดอยู่ในเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่อง แล้วก็โฟกัสอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งเรานิ่งได้ จิตเราก็มีพลังมากขึ้นมากขึ้นเท่ากับเป็นการสร้างเสริมบารมี เป็นบุญอันหนึ่งที่เราสามารถทำได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องไป ใช้ทรัพย์สินเงินทองอะไรทำนะครับใช้ภาวนานี่แหละเป็นการสร้างบุญให้กับตัวเองนะครับ และการสร้างบุญแบบนี้ <coughs> มันก็ยิ่งทำให้ สุขภาพเราดีด้วยนะครับ ดังนั้น ในวันนี้ คนที่มีปัญหาเรื่องไตทั้งหลาย หันมา ทำสมาธิมาภาวนากันไหม นะครับผมว่าน่าจะสนน่าเป็นเรื่องน่าสนใจมากทีเดียว เพราะการทำภาวนา นึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะยิ่งนึกถึงตัวเราเองนึกถึงลมหายใจ มันเป็นการบังคับความคิดของเราให้คิดอยู่แต่เรื่องเดียว อันนั้นแหละครับ มันเป็นตัวทำให้ไตท่านแข็งแรง เพราะในเมื่อเราไม่เครียดมันก็ไม่มีอะไรทำลายไตได้นะครับ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินด้วย กินอาหารตามแผนที่วางแผนให้ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบ งั้นใครที่มีไตเสื่อมอยู่ ถ้าทำแบบนี้ได้ ไตท่านจะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะยิ่งวันนี้พอเอาเรื่องของ probiotic มาพูดนิดหนึ่งเรื่องของการฟื้นฟูไต ให้ไตแข็งแรงขึ้นได้ก็เป็นเรื่องจริงที่ ที่ทำได้จริงนะครับ ก็ขอเป็น ข้อมูลเอาไว้ให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปทำธุระทำงานต่อนะฮะก็คงจะ ขอ รบกวนท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีข้อมูลดีๆอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังต่อไป วันนี้อ้อเกือบลืมไปว่าโปรโมชั่นตอนนี้ <coughs> สำหรับชุดฟื้นฟูแบบแบบประหยัด <coughs> นะครับที่ประกอบด้วย ตัวซีเกนพลัสนะฮะตัวอะมิโนไบซีเกรนแล้วก็ตัว probiotic นะฮะ หกพันเก้าร้อย บาทที่ว่ายุติเมื่อวันอาทิตย์ ตกลงยังไม่ยุตินะครับยังมีการแถมร่ม ต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับยังมีอยู่นะฮะใครยังไม่ได้สั่งซื้อชุด ฟื้นฟูแบบประหยัด หกพันเก้าร้อย บาทที่จะเอาที่จะมีร่มด้วยนะ ก็ยังมียังมีอยู่นะครับตอนนี้ยังขอขอย้ำว่ายังมีอยู่ยังไม่ได้ยุติยังไม่ได้เลิกนะครับบอกตรงนี้ด้วย พร้อมกับ ตัว ชุดฟื้นฟูแบบ แบบเต็ม สำหรับหกสูตรของชุดฟื้นฟูแบบ แบบ เบ็ดเสร็จนะฮะ อันนี้ก็มีแถมเครื่องปั่นด้วย เครื่องเครื่องปั่นด้วย และอันหนึ่งสุดท้ายก็คือใครสั่งซื้อกรดอะมิโน หรือ probiotic เกิน สี่พัน บาทขึ้นไป ก็จะได้รับเครื่องปั่นหนึ่งชุด เครื่องปั่น แบบชุดใหญ่เลยนะครับหนึ่งชุดด้วย ก็ขอทบทวนโปรโมชั่นนิดนึงก่อนก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับ โอเคครับ ก็คงจะรบกวนเพียงเท่านี้ขอ